สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Kingsman ภาค 2 The Golden Circle รวมพลังโคตรพยัคฆ์ หลังจากที่เอ็กซี่จัดการวาเลนไทน์และได้ขึ้นมาเป็นสายลับกาลฮัตแทนแฮร์รี่ที่จากไปแล้ว ชาลีที่ยังไม่ตายมันก็ได้ตามมาจัดการต่อสู้เล่นงานกับเอ็กซี่ในรถส่วนตัวแบบดุเดือดมากๆ ชาลีกลับมาพร้อมกับแขนเหล็กที่ทรงพลัง ทั้งยังมีกลุ่มองค์กรลับตามมาเพื่อหวังจะจัดการกับเอ็กซี่หรือกาลฮัตด้วย การต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเป็นไปอย่างดุเดือดและโคตรจะมันมากๆ เอ็กซี่สามารถจัดการสลัดเจ้าชาลีออกไปได้ แต่ทว่าคนขับรถของเขาก็ต้องมาตายลงไปเพราะโดนลูกหลงจากการต่อสู้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เอ็กซี่ได้พยายามอย่างสุดฤทธิ์ชีวิตหาทางสลัดและจัดการกับรถทั้ง 3 คันตรงนี้ทิ้งซะ จนในที่สุดเอ็กซี่ที่ได้ความช่วยเหลือจากเมอร์ลิน สามารถจัดการถล่มรถทุกคันขององค์กรลับตรงนี้ลงไปจนได้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าเห็นรถทรงเต่ากะลาแบบนี้ ใช่ว่ามันจะเป็นรถแท็กซี่ธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะนอกจากที่แท็กซี่ทรงเต่ามันจะมีข้อมูล Kingsman มากมายอยู่ภายในตัวรถแล้ว เจ้ารถทรงเต่าคันนี้มันก็ยังสามารถ transform กลายไปเป็นรถดำน้ำพาเอ็กซี่หลบหนีไปได้อีกด้วย ทันทีที่เอ็กซี่มาถึงจุดพักที่ Kingsman ได้สร้างเอาไว้ การจะรอให้ทางตำรวจกลับไปก่อน เห็นทีมันคงจะไม่ทันงานดินเนอร์คืนนี้แน่ๆ เอ็กซี่เขาก็เลยตัดสินใจกระโดดลงท่อรวมที่เหม็นแสนเหม็นมากๆ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นท่อรวมนี่ก็รวมทุกอย่างแหละครับ ไหนจะน้ำขยะไหนจะ กินข้าวอยู่ไม่พูดดีกว่า แต่หารู้ไหมว่าแขนกลที่ติดรถมาด้วยนั้น มันก็ยังคงสามารถทำงานต่อได้ เจ้าแขนกลมันได้เจาะแฮกระบบข้อมูลทุกอย่างของทาง Kingsman ส่งผลทำให้องค์กร Kingsman ตกอยู่ในภยันอันตรายเข้าให้ซะแล้ว และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหญิงทิวดี้คนสวยจากภาคแรก เธอก็กำลังคบหาดูใจเป็นแฟนกับเอ็กซี่สายลับของเราอยู่นะครับ ทั้งสองได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเดียวกัน แถมยังเป็นบ้านหลังเดียวกับที่แฮร์รี่เคยอยู่อาศัยมาก่อนด้วย หลังจากที่เอ็กซี่กับแฟนมาฉลองวันเกิดให้กับเพื่อนในกลุ่มของเขาอย่างแบรนดอน ตัวหนังก็ได้ตัดไปที่เจ้าแม่ผีบ้าโรคจิตแถมฉลาดโหดเหี้ยมคนหนึ่งที่ชื่อป๊อปปี้คือป๊อปปี้เนี่ยเธอเป็นเจ้าแม่และเป็นเจ้าของยาเสพติดทุกชนิดบนโลกใบนี้เลยครับ และด้วยความที่ป๊อปปี้เธอเป็นผู้หญิงที่โรคจิตมากๆ ป๊อปปี้เธอก็มีแผนการร้ายอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับของเจ้าวาเลนไทน์ด้วย ส่วนองค์กรลับนามว่า Golden Circle มันก็เป็นองค์กรลับของแม่นางป๊อปปี้คนนี้นะ ป๊อปปี้เธอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังชาลี และเป็นคนที่อัปเกรดชาลีด้วยแขนกลทรงพลังอันนั้น โดยตัวหนังได้บอกว่าป๊อปปี้เนี่ยนอกจากที่เธอจะมีแผนร้ายที่จะทำกับผู้คนจำนวนมากแล้ว ป๊อปปี้คนนี้เธอก็ยังให้ความสำคัญกับพวกเครื่องจักรหุ่นยนต์เป็นอย่างมากเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นตรา Golden Circle การลบรอยนิ้วมือให้กับคนของเธอทุกคน รวมไปถึงแขนกลอันใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิมมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในฐานของแม่นางป๊อปปี้คนนี้ มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของเทคโนโลยีด้วยกันทั้งนั้น และกูถามนิดนึงทำไมมึงมาสร้างห้างไว้ในป่าล่ะเนี่ย นี่มีความชอบอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องจุดๆๆด้วยอ่ะก็แง่แหละมันโรคจิตไง และถามต่อว่าแม่นางป๊อปปี้นางโรคจิตแค่ไหน ก็โรคจิตถึงขั้นเลี้ยงหมาเหล็กเป็นลูก แถมยังทำเบอร์เกอร์ด้วยเนื้อมนุษย์ให้กับคนของเธอกินด้วย ทางด้านเอ็กซี่ที่กำลังรีบไปเข้าประชุมเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันการ ทิวดี้ที่เป็นห่วงเรื่องดินเนอร์ในคืนวันนี้ เธอก็กะจะสอนมารยาทบนโต๊ะอาหารให้กับเอ็กซี่นะ แต่ดูเหมือนว่าเอ็กซี่เขาจะเคยเรียนรู้มารยาทชาววังตรงนี้มาจากแฮร์รี่แล้วก็คือการกินแบบ Western set หรือแบบชาววัง มันจะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายบนโต๊ะอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ทั้งแก้วก็ดี ทั้งมีด ทั้งช้อนส้อมก็ดี เพราะว่าเสด็จพ่อของเจ้าหญิงท่านก็ค่อนข้างจะถือมารยาทบนโต๊ะตรงนี้มากๆ ถ้ากินไม่เป็นหรือใช้อุปกรณ์บนโต๊ะไม่ถูก เอ็กซี่ของเราเขาก็อาจจะเสียคะแนนตรงนี้ไปได้ การกินแบบ Western เนี่ยเขาจะกินกันเป็นคอร์สเป็น step นะครับ โดยจะใช้อุปกรณ์ในการกินแต่ละคอร์สจากนอกเข้ามาหาใน ส่วนใหญ่ก็จะทานกันไม่เกิน 3-4 คอร์ส step ที่ 1 ที่นิยมกันก็จะเป็นสลัดคอร์สที่ 1 2 ต่อมาก็จะเป็นซุป 3 จะเป็นเมนู main course ที่นิยมเสิร์ฟกันก็อย่างเช่น อกไก่ซี่โครงหมู หรือไม่ก็เนื้อปลาที่ทำให้สุกเป็นต้น จบด้วยของหวานเป็นคอร์สปิดท้ายในการรับประทานแบบ Western set นี่นะ แล้วมันก็จะมีการวางอุปกรณ์หรือมีดส้อมด้วย เป็นการสื่อหรือบอกกับบริกรไปว่าเราต้องการอะไรในช่วงเวลานั้นอ่ะยกตัวอย่างการวางอุปกรณ์แบบนี้ หมายความว่าเรายังไม่อิ่มหรือจะทานต่ออยู่ พอบริกรเห็นเขาก็จะยังไม่เก็บจานของเรานะครับ เราอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือไปโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อบริกรเห็นการวางอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้ บริกรเขาก็จะยังไม่เก็บ ต่อมาก็คือการวางอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าฉันอิ่มแล้วนะ บริกรสามารถเก็บจานของฉันไปได้เลย ตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งในการวางอุปกรณ์ยกตัวอย่างประมาณนี้ก็แล้วกัน แต่มันก็จะมีบางคนนะครับเพื่อนๆที่ไม่รู้ความหมายของการวางอุปกรณ์ อย่างเช่นเราวางอุปกรณ์บอกว่าอิ่มแล้ว แต่ในความเป็นจริงคือเรายังไม่อิ่ม แค่จะลุกไปเข้าห้องน้ำเฉยๆอะไรแบบนั้น พอกลับมาอีกที เอ้าจานกูหายไปไหนไปโทษใครไม่ได้นะครับ กรณีแบบนี้จะมาโวยวายบอกว่าบักไดเอาจานสเต็กกูไปบ่ได้เด้เขาเตะออกจากห้องอาหารด้วยครับอย่าหาว่าบ่บอกนะจากจะได้กินซุปฟักทองเดี๋ยวได้กลับไปกินซุปบักมี่แทนเด้แล้วหลังจากนั้นพอสายลับทุกคนมารวมตัวกันที่ร้านตัดสูท Kingsman ร้านเดิม เมอร์ลินเขาก็ได้อัปเดตกับทุกๆคนว่าการที่ชาลีรอดตายจากภาคแรกมาได้นั้น มันก็เป็นเพราะเอ็กซี่ปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่ชาลีในตอนนั้นนั่นแหละ เพราะกระแสไฟฟ้าจากแหวนเนี่ยมันก็ไปทำให้ตัวชิปที่คอมันเสียหายไง จากจะหัวระเบิดชาลีเขาก็เลยกลายเป็นเสียแขนไปแทนในตอนนั้น ส่วนหัวหน้าคนใหม่ที่มารับตำแหน่งอาเธอร์แทนคนเก่าแกก็คือศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เองนะอ้าวก็แง่ล่ะ ในช่วงนี้ฮอกวอตส์ปิดเทอมไง ศาสตราจารย์แกก็เลยมารับ job ใน Kingsman ไปก่อนในช่วงปิดเทอมช่วงนี้ ซึ่งทาง Kingsman พวกเขาก็พอจะได้ตัวอย่างคนของ Golden Circle มาเหมือนกันนะครับ แต่ในช่วงเวลานี้ทุกคนต่างก็ยังไม่รู้นะว่า คนจากองค์กรองค์กรนี้พวกเขาเป็นใครและกำลังทำงานให้กับใครกันแน่ แล้วหลังจากนั้นพอตกค่ำที่สวีเดนเอ็กซี่ที่กำลังร่วมโต๊ะกับพระราชาและราชินี เขาก็สามารถทำให้พระราชาพึงพอใจในความรู้และความฉลาดหลักแหลมมากๆเลยนะ เพราะไม่ว่าองค์ราชาจะถามคำถามในเชิงเศรษฐกิจที่ยากจะเข้าใจแค่ไหนเอ็กซี่ของเราเขาก็สามารถตอบคำถามของพระราชาได้แทบจะทุกคำถามเลย จนตัวหนังได้มาเฉลยในตอนท้ายว่า แท้จริงแล้วเอ็กซี่เขาก็ได้ความช่วยเหลือมาจากร็อกซี่นั่นเอง โอ้โห ถ้ามึงไม่มีแว่นตากับไม่มีร็อกซี่ช่วยนะมึงเอ้ยมึงตายแท้เอ็กซี่และทันใดนั้นเพื่อนสนิทของเอ็กซี่ที่มาเฝ้าหมาให้เขาก็ดันมือบอนไปเปิดคลังอาวุธลับของเอ็กซี่ขึ้นมาครับแบรนดอนได้เอาแว่นตาสายลับมาใส่และแถมยังเอาระเบิดทรงไฟแช็กหวังจะมาจุดยาอีกด้วยเอ็กซี่พอรู้ว่าเพื่อนกำลังล่วงเกินเขาก็พยายามบอกให้แบรนดอนวางระเบิดทรงไฟแช็กลงนะแต่ทว่าทุกอย่างมันก็สายเกินไปเสียแล้วเพราะบ้านของเอ็กซี่รวมถึงองค์กร Kingsman ทุกภาคส่วนต่างก็ถูกโจมตีด้วยจรวด missile ตายห่าลงไปกันทั้งหมดเลยอ้าวชิบหายแล้วล่ะสิซึ่งคนที่โจมตีองค์กร Kingsman คนนั้นเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคนที่โจมตีองค์กร Kingsman คนนั้นเธอก็คือคุณน้องป๊อปปี้หรือแม่นางโรคจิตคนนี้นั่นเองและถามต่อว่าแล้วป๊อปปี้นางรู้นางได้ข้อมูล Kingsman มาได้ยังไงก็แขนกลของชาลีไงเป็นเพราะแขนกลแขนนี้นี่แหละที่ทำให้องค์กร Kingsman พังลงไปในพริบตาแบบนี้ส่วนสาเหตุที่เมอร์ลินเขายังไม่ตายมันก็เป็นเพราะเมอร์ลินเขาออกไปดูหนังพอดีครับนั่นก็เท่ากับว่าองค์กร Kingsman ในตอนนี้เหลือเพียงแค่2คนก็คือ เอ็กซี่กับเมอร์ลินเท่านั้นซึ่งถ้าหากองค์กรเจอกับสถานการณ์พังพินาศแบบนี้สายลับไม่ว่าใครก็ตามที่ยังรอดชีวิตจำเป็นจะต้องทำตามแผนการวันสิ้นโลกนะโดยแผนการตรงนี้ก็คือสายลับหรือผู้รอดชีวิตจะต้องมาชิมเครื่องดื่มตัวหนึ่งที่ร้านร้านนี้เท่านั้นและจำเป็นจะต้องใช้ห้องหมายเลข3ในการชิมด้วยซึ่งผลปรากฏว่ากุญแจที่จะนำไปสู่แผนการขั้นต่อไปมันก็คือเหล้าที่ชื่อ Statesman ขวดนี้เองครับ ยังไงเนาะทีนี้มีเหล้าขวดนี้ขวดเดียวแล้วยังไงต่อไปเมอร์ลินกับเอ็กซี่ก็ยังไม่รู้คำตอบหรอกนะแต่ที่รู้ๆก็คือเรามาดื่มให้กับเพื่อนๆทุกคนของเราที่จากไปกันเถอะดื่มไปดื่มมาก็แทบจะหมดขวดกันเลยทีเดียวผลสุดท้ายก็เป็นเหมือนกันแทบจะทุกรายเลยไม่โศกไม่ตลกปัญญาอ่อนก็ออกลูกนักเลงโฟคิงอะไรแบบนั้นแต่สำหรับเมอร์ลินคนนี้ดูท่าจะออกไปทางโศกเป็นซะส่วนใหญ่เมอร์ลินที่กำลังได้ที่เขาก็ระบายความหลังให้กับเอ็กซี่ฟังไปชุดใหญ่เลยไหนจะเรื่องที่ตนไม่กล้าจีบสาวตอนสมัยเรียนรักเขาข้างเดียวแต่เขาไม่รักแถมยังรู้สึกผิดที่ไม่ใส่กางเกงในเข้านอนอีกด้วยเอ็กซี่เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะปลอบเมอร์ลินยังไงดีครับเอ็กซี่เขาก็เลยบอกเมอร์ลินไปว่าเดี๋ยวจบภารกิจทุกอย่างจะซื้อ G-string ให้ใส่และพอเอ็กซี่ได้คำตอบว่าจะต้องไปต่อที่โรงกลั่นเหล้าในเคนตักกี้ทันทีที่ทั้งคู่เดินทางมาถึงและแอบเจาะผ่านเข้าระบบของสเตทแมนมาได้ทั้งเมอร์ลินทั้งเอ็กซี่พวกเขาทั้งสองคนก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับเพราะอยู่ๆสายลับสเตทแมนนามว่าเตกิล่าเขาก็เดินเข้ามาทักทายคิงส์แมนเข้าก่อนซะอย่างนั้นและด้วยความที่เตกิล่าเขาเข้าใจว่าเมอร์ลินกับเอ็กซี่จะต้องเป็นศัตรูของตนแน่ๆมันก็เลยทำให้การต่อสู้ระหว่าง2สถาบันบังเกิดขึ้นมาจนได้แต่ผลสุดท้ายก็เป็นเตกิล่าครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะ2คิงส์แมนไปได้อย่างง่ายดายเลยโอ้โหทำไมสายลับสเตทแมนมันเก่งอย่างนี้วะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเตกิล่าเขาก็พยายามเค้นถามเมอร์ลินและเอ็กซี่นะว่าตกลงแล้วไอ้คิงส์แมนที่ว่าตรงนี้มันคืออะไรกันแน่พวกคุณมาตามหาคนชอบผีเสื้อใช่ไหมเมอร์ลินกับเอ็กซี่พวกเขาก็งงนะสิครับพูดบ้าอะไรของแกวะเนี่ยพวกเราคือคิงส์แมนมาจากร้านตัดเสื้อเราใช้แผนการวันสิ้นโลกและเหล้าสเตทแมนขวดนั้นมันก็นำพวกเราให้มาที่นี่พูดไปพูดมาเตกิล่าเขาก็เลยเผยคนชอบผีเสื้อคนนั้นให้กับทั้งสองคนได้ดู ผลปรากฏว่าคนชอบผีเสื้อคนนั้นเขาก็คือแฮร์รี่ที่ยังไม่ตายนั่นเองอ้าวเฮ้ยแล้วนี่มึงมาได้ไงวะเนี่ยก็ภาคแรกมึงตุยไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วหลังจากนั้นพอจินเจอร์เข้ามาเคลียร์ทุกอย่างว่าทาง Kingsman พวกเขาเป็นญาติกับพวกเรานะสายลับเตกิล่าตัวหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าสาเหตุที่แฮร์รี่เขายังไม่ตายในตอนนั้นมันก็เป็นเพราะทางสเตทแมนนี่แหละครับที่บุกเข้ามาช่วยแฮร์รี่ที่นอนอยู่หน้าโบสถ์เอาไว้เพราะเมื่อ1ปีที่แล้วตอนที่วาเลนไทน์มันทดสอบสัญญาณในโบสถ์ไอสัญญาณตรงนี้มันก็ดันมารบกวนระบบของทางสเตทแมนเข้าสเตทแมนพวกเขาก็เลยส่งจินเจอร์ผู้เปรียบเสมือนเมอร์ลินและสายลับคนเก่งอย่างเตกิล่ามาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โบสถ์นี้กันแน่จนมาพบกับแฮร์รี่และได้ช่วยชีวิตของแฮร์รี่เอาไว้นี่แหละและถามต่อว่าเฮ้ยแล้วมันช่วยยังไงวะก็โดนยิงที่หัวไม่ใช่เหรอ สำหรับองค์กร Statesman เนี่ยเทคโนโลยีของพวกเขาสามารถช่วยชีวิตสายลับในกรณีแบบแฮร์รี่ได้ครับตัวหนังได้บอกว่ามันคืออัลฟาเจลโดยตัวเจลจะเข้าไปปกป้องส่วนสมองเอาไว้จากนั้นในแลบพวกเขาก็จะใช้ nanite บวก microbot รักษาซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายของสายลับคนนั้นแต่ผลข้างเคียงก็คือมันจะทำให้ผู้รับการรักษาเกิดความจำเสื่อมแบบถดถอยก็อย่างที่พวกเราได้เห็นกันในตอนนี้เลยครับว่าแฮร์รี่เนี่ยจำเมอร์ลินกับเอ็กซี่ในตอนนี้ไม่ได้เลยแฮร์รี่จำตัวเองก่อนหน้านี้แทบไม่ได้ยกเว้นความทรงจำบางส่วนในตอนที่แฮร์รี่อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญผีเสื้อตอนยังเด็กเท่านั้นส่วนสาเหตุที่สเตทแมนช่วยชีวิตของแฮร์รี่เอาไว้มันก็เป็นเพราะพวกเขารู้ว่าแฮร์รี่เป็นสายลับจากแว่นตาของเขาแต่ตัวหนังบอกสเตทแมนไม่รู้ว่าแฮร์รี่มาจากไหนพวกเขาก็เลยเลี้ยงแฮร์รี่เอาไว้แบบนี้มา1ปีเต็มๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในพวกมึงบอกพวกมึงเป็นญาติห่างๆกันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไม่ประสานกันว่าเฮ้ยนี่ใช่คนของคุณไหมอะไรแบบนี้ทำไมปล่อยให้กินเวลามาตั้ง1ปีเต็มๆกูไม่เข้าใจสายลับห่างยังพากันปึกเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กูก็ปากไวซะเหลือเกินมันก็ไม่เชิงว่าเหล่าสายลับจะไม่มีสมองหรอกครับเพราะตัวหนังได้บอกเพิ่มเติมอีกว่า Kingsman กับ Statesman พวกเขาเป็นญาติห่างๆกันก็จริงแต่การที่จะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีตัวตนอยู่มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับองค์กรใดองค์กรหนึ่งก่อนเท่านั้นแล้วแผนการวันสิ้นโลกก็จะนำพวกเขามาพบกันในท้ายที่สุดยกตัวอย่างเช่น Kingsman ไปเจอขวดเหล้า Statesman จนนำมาสู่ที่นี่แต่ในทางกลับกันถ้า Statesman ใช้แผนการวันสิ้นโลกร่มอันนี้มันก็จะพา Statesman ไปพบกับทาง Kingsman ด้วยเช่นเดียวกันก็คือถ้าไม่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นจริงๆก็คงไม่ได้พบกันนะเอาง่ายๆและส่วนเรื่องการฟื้นความทรงจำกลับคืนมาให้กับแฮร์รี่ถามว่ามันพอจะมีวิธีไหมมันก็พอจะมีวิธีครับจินเจอร์บอกว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างเหตุการณ์ช็อกหรือเรื่องราวเลวร้ายจากอดีตสักอย่างเพื่อกระตุ้นความทรงจำของแฮร์รี่มันเป็นวิธีเดียวที่จะฟื้นความทรงจำทั้งหมดของแฮร์รี่กลับคืนมาได้แล้วหลังจากนั้นพอเตกิล่าพาเอ็กซี่มาพบกับหัวหน้าใหญ่สเตทแมนซึ่งก็คือแชมเปญคนนี้ตัวหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าทางสเตทแมนเนี่ยพวกเขาจะใช้ชื่อของเหล้าหลักมาตั้งชื่อให้กับคนทุกคนในองค์กรครับอย่างเช่นเหล้าเตกิล่าเหล้าจินอะไรแบบนี้นี่ยังไม่รวมถึงพวกวอดก้ารัมบารันดีนะส่วนแชมเปญเนี่ยก็ถือเป็นเครื่องดื่มที่มักจะใช้ในงานเฉลิมฉลอง สเตทแมนพวกเขาก็เลยนำมาใช้เรียกแทนตัวหัวหน้าขององค์กรซึ่งก็คือตาแชมป์คนนี้ หลังจากที่เอ็กซี่ขอบคุณและเล่าเรื่องราวทุกอย่างทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับทาง Kingsman ให้ฟังเอ็กซี่ที่พอจะรู้ว่าชาลีคือคนของ Golden Circle เอ็กซี่เขาก็กะจะไปหลอกเอาข้อมูลกับแฟนสาวของชาลีนะเผื่อแฟนสาวของชาลีคนนี้เธออาจจะให้ข้อมูลที่อาจจะสาวไปถึงตัวของชาลีและองค์กรใหญ่ได้ แต่ทว่าเตกิล่าที่กำลังจะไปปฏิบัติภารกิจกับเอ็กซี่ด้วย มันก็ดันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับร่างกายของเตกิล่าก็ไม่รู้ เป็นรอยผื่นสีฟ้าๆผุดขึ้นมาเต็มตัวไปหมดเลย แถมทางสเตทแมนเนี่ยพวกเขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้ด้วยว่าไอ้ผื่นสีฟ้าตรงนี้มันคือผื่นอะไรกันแน่ ส่งผลทำให้สเตทแมนจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวจากสายลับเตกิล่าไปเป็นสายลับวิสกี้ไปแทนภารกิจตรงนี้ ส่วนเมอร์ลินกับจินเจอร์ที่กำลังหาทางฟื้นความทรงจำกลับคืนมาให้กับแฮร์รี่ ดูเหมือนว่าการจำลองการฝึก Kingsman มันจะไม่สามารถกระตุ้นความทรงจำของแฮร์รี่ให้กลับคืนมาได้เลย ตรงกันข้ามมันเกือบจะทำให้แฮร์รี่จมน้ำตายลงเสียด้วยซ้ำและก่อนที่เอ็กซี่จะลาเจ้าหญิงเพื่อไปทำภารกิจปกป้องกู้โลก เจ้าหญิงทิวดี้เธอก็ได้ซื้อหมาตัวใหม่ที่คล้ายๆ JB มาให้กับเอ็กซี่ด้วย เป็นการบอกเอ็กซี่ว่าเมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วก็ให้รีบกลับมาหามันนะ แล้วหลังจากนั้นพอวิสกี้กับเอ็กซี่เดินทางมาถึงที่งานเทศกาลดนตรีแกสตันบูรีภารกิจนี้ก็คือ ไม่ใครคนใดคนหนึ่งจะต้องนำเครื่องติดตามไปใส่เอาไว้ในน้องสาวของคาร่าครับฮะ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ ฉะนั้นภารกิจตรงนี้มันจะต้องมีการเสียตัวหรือมีเซ็กเกิดขึ้น คำถามคือทำไมอุปกรณ์ติดตามของสเตทแมนมันจะต้องทำอะไรที่แบบจันไรจันไรแบบนี้ด้วยวะ มึงทำแบบติดตรงเสื้อติดตรงกระเป๋าไม่ได้เหรอทำไมมึงต้องทำอุปกรณ์แบบแหย่ใส่ตรงนั้นด้วยวะ กูไม่เข้าใจจริงๆ แต่ครับเพื่อนๆ แต่ตัวหนังได้อ้างว่าสาเหตุที่สายลับจำเป็นต้องสอดใส่เครื่องติดตามแบบนั้น มันก็เป็นเพราะตัวเครื่องติดตามเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เกาะติดกับเยื่อบุภายในเท่านั้น โอ้โห และแม่งก็ออกแบบมาเป็นทรงถุงยางด้วยไงทีนี้ แต่ไม่ได้เอาไว้ใส่ตรงนั้นของผู้ชายนะ ที่ถูกต้องก็คือใส่ตรงนิ้วแทนครับ อารมณ์แบบไปเจอกับเป้าหมายเนาะ ก็ขอโทษนะครับ ขอแหย่หน่อยได้ไหมครับ ว้ายมันก็จังไรพอดอกมาขอแหย่หน่อยได้ไหมครับวันนี้ และพอทั้งสองสายลับแข่งกันจีบแม่สาวเป้าหมายคาร่าคนนี้ ดูเหมือนว่าด้วยความหนุ่มแถมเข้าใจความหมายของ Tinder ด้วย เอ็กซี่เขาก็สามารถหว่านเสน่ห์สะกดแม่สาวคาร่าคนนี้เอาไว้จนได้ ส่วนทางด้านบนโลกออนไลน์ในตอนนี้ ดูเหมือนว่าแฮชแท็กผื่นสีฟ้ามันจะติดอันดับต้นๆของทางทวิตเตอร์เลยนะ เด็กวัยรุ่นหลายพันคนเริ่มเป็นผื่นสีฟ้าปริศนากันมากมายมากๆ แถมเมอร์ลินกับจินเจอร์เอง พวกเขาก็ยังไม่รู้และยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่า เจ้าผื่นสีฟ้าบนตัวเตกิล่าตรงนี้มันคือผื่นอะไรยังไงกันแน่ จะเกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติดของเตกิล่าไหม ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ และพอตกค่ำก่อนที่เอ็กซี่จะเริ่มภารกิจติดตามเป้าหมาย เอ็กซี่ที่กลัวใจเพราะมีแฟนแล้ว เขาก็เลยโทรไปขออนุญาตจากเจ้าหญิงทิวดี้ครับ และแน่นอนแฟนที่ไหนจะยอมให้แฟนตัวเองไปปั๊มปั๊มกับคนอื่นล่ะจริงไหม ส่งผลทำให้เจ้าหญิงทิวดี้โกรธและงอนเอ็กซี่แบบสุดๆไปเลย แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เอ็กซี่สามารถฝังเครื่องติดตามในตัวของคาร่าหรือเป้าหมายได้ นอกจากที่เอ็กซี่จะทำภารกิจตรงนี้ได้แบบไม่ต้องนอกใจแฟนแล้วเอ็กซี่ของพวกเราเขาก็ยังได้รู้อีกด้วยครับว่าแม่สาวคาร่าคนนี้เธอก็เป็นหนึ่งในองค์กรของ Golden Circle ด้วย แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เอ็กซี่ง้อเจ้าหญิงทิวดี้ไม่สำเร็จและมานั่งคอตกอยู่ที่บาบานี้ ถึงแม้เอ็กซี่เขาจะง้อแฟนสาวของเขาที่งอนอยู่ไม่สำเร็จก็จริง แต่อย่างน้อยๆเอ็กซี่เขาก็นึกอะไรดีๆ ที่อาจจะช่วยแฮร์รี่เกี่ยวกับความทรงจำของเขานั้นขึ้นมาได้เอ็กซี่ได้ไปซื้อหมาสายพันธุ์เดียวกันกับคุณพิกเคิลมาให้กับแฮร์รี่ จากนั้นเอ็กซี่เขาก็แกล้งทำเป็นจะยิงหมา โดยหวังจะทำให้เรื่องราวที่แฮร์รี่เคยผ่านมานั้น กระตุ้นความทรงจำที่หายไปให้ย้อนกลับคืนมานั่นเอง และผลปรากฏว่าวิธีการนี้ของเอ็กซี่มันก็ได้ผลดีจริงๆด้วยครับ ความทรงจำทั้งหมดของแฮร์รี่ได้ย้อนกลับคืนมาอีกครั้ง ถึงแม้ร่างกายและประสาทสัมผัสของเขามันจะยังไม่เหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้านี้ก็ตาม แล้วหลังจากนั้นพอแฮร์รี่สามารถจดจำทุกอย่างจนกลับมาเป็นแฮร์รี่คนเดิมได้ ทุกคนต่างก็นำของขวัญต้อนรับการกลับมามาให้กับแฮร์รี่นะเอ็กซี่ได้มอบนาฬิกาสายลับรุ่นใหม่ล่าสุดให้กับแฮร์รี่ ส่วนเมอร์ลินเขาก็ได้ทำแว่นตารุ่นเฉพาะพิเศษมามอบให้กับแฮร์รี่ด้วย และทันทีที่ขาโจเจ้าถิ่นมันเข้ามาหาเรื่อง บอกแฮร์รี่แม่งเหมือนกระเทยแก่ที่กำลังตามหาลูกตาของตนอยู่ไม่มีผิด แฮร์รี่ที่กะจะสั่งสอนไอ้พวกแก๊งขี้กระโปก เห็นทีมันจะไม่เป็นเหมือนภาคแรกก่อนหน้าเลยนี่สิครับเพราะระบบประสาทสัมผัสรวมถึงร่างกายของแฮร์รี่มันก็ยังไม่100%ไง อารมณ์แบบถ้าเป็นนักมวยก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ชกมาแรมปีอะไรแบบนั้น ส่งผลทำให้แฮร์รี่โดนแก๊งขาโจอัดกระทืบเล่นงานจัดการเกือบจะเละตุ้มเป๊ะ โชคยังดีที่สายลับวิสกี้ได้เข้ามากู้หน้า ลุยกระทืบเล่นงานแก๊งขาโจแก๊งนี้จนยับไม่ยั้งแล้ววิสกี้แม่งลุยคนเดียวด้วยไง เล่นเอาซะแก๊งขาโจแก๊งนี้เจ็บตัวกันทั่วหน้าไปเลยทีเดียวเฮ้ยพอมาถึงตรงนี้ผมก็ลืมเล่านะว่า Kingsman เนี่ยเอกลักษณ์ของพวกเขาจะออกทรงผู้ดีอังกฤษใส่สูทผูกไทอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เอกลักษณ์ของทาง Statesman เนี่ยพวกเขาจะออกทรงคาวบอยคาวบอยหน่อยครับแถมสไตล์รวมถึงอุปกรณ์ในการต่อสู้เนี่ยก็จะมีการใช้เชือกใช้แส้ที่มีความไฮเทคมากๆในการต่อสู้ด้วย แล้วหลังจากนั้นแม่นางโรคจิตป๊อปปี้นางก็ได้ป่าวประกาศออกสื่อทุกช่องทางออกมาว่าเธอได้ใส่ไวรัสตัวร้ายในสารเสพติดของเธอทุกชนิดได้แก่ กัญชา โคเคน เฮโรอีน ฝิ่น ยาอี และพวกยาผลึกเม็ด ใครก็ตามที่ใช้หรือเสพพวกยาพวกนี้ก็จะมีผื่นสีฟ้าปริศนาตามตัวเกิดขึ้น ในช่วงการฟักตัวสั้นๆ เหยื่อที่ได้รับเชื้อจะมีผื่นสีฟ้าขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรก ต่อมาก็ขั้นที่ 2 เหยื่อจะเริ่มมีอาการบ้าๆบอๆหรือไม่ก็จะลุกขึ้นยืนเต้น ส่วนขั้นที่ 3 เหยื่อจะเข้าสู่โหมดหยุดนิ่งหรือโหมดอัมพาต และขั้นสุดท้ายที่ร้ายแรงที่สุดนั้นก็คือ เหยื่อจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสมากๆเลยทีเดียว โดยป๊อปปี้ได้อ้างต่อว่าตนมียาถอนพิษที่สามารถแจกจ่ายให้กับผู้คนทั่วโลกที่ติดเชื้อไปแล้ว เพียงแค่ประธานาธิบดีแก้กฎหมายให้สารเสพติดทุกตัวถูกกฎหมายเหมือนกับเหล้าและแอลกอฮอล์ทุกชนิด ส่วนอย่างที่2หรืออย่างสุดท้ายก็คือ ประธานาธิบดีจะต้องไม่เอาผิดใดๆกับป๊อปปี้รวมถึงคนของเธอทุกคน เพียงเท่านี้ป๊อปปี้เธอก็จะยอมแจกจ่ายยาถอนพิษไปให้กับคนทุกคนทั่วโลก แต่ในทางกลับกันถ้าประธานาธิบดีไม่ยอมทำตามข้อเสนอของป๊อปปี้แล้วล่ะก็ ผู้คนที่ติดเชื้อเข้าระยะที่ 3 ไปแล้ว ทุกคนก็จะต้องตายภายในระยะเวลาไม่เกิน 12 ชั่วโมงเท่านั้น และแน่นอนผู้ที่ติดเชื้อในตอนนี้ต่างก็มีมากมายหลายหมื่นหลายแสนกระจัดกระจายไปทั่วโลก โรงพยาบาลในแต่ละภาคส่วนเต็มไปด้วยผู้ป่วยระยะ 2 หรือระยะเต้นรำกันเป็นจำนวนมาก แถมเจ้าหญิงทิวดี้ที่พีกัญชาเพราะงอนเอ็กซี่เธอก็เพิ่งเข้าสู่ระยะที่ 2 เข้าให้อีกด้วย แต่แทนที่ประธานาธิบดีจะเอออห่อหมกไปกับป๊อปปี้เพื่อรักษาชีวิตของประชาชนเอาไว้ ท่านประธานาธิบดีเขากลับทำเฉยเมย ไม่ใส่ใจแถมไม่ใยดีอะไรทั้งสิ้น โดยตัวท่านได้อ้างออกมาว่า ดีซะอีก ผู้คนที่ติดเชื้อ สาเหตุที่ติดมันก็เป็นเพราะพวกเขาทุกคนใช้สารเสพติดกันใช่ไหมก่อนนั่นยังไงเล่าถือเป็นการกำจัดพวกคนที่ทำผิดกฎหมายไปในตัวด้วยเลย จะไม่มีผู้ค้าและก็จะไม่มีผู้เสพอีกต่อไป แถมยังช่วยลดภาระให้กับสังคมได้มากมายมากๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านที่ท่านพูดเนี่ยมันก็มีส่วนถูกครับ แต่ประเด็นก็คือประชาชนที่ติดเชื้อเนี่ยมันเยอะมากๆ เยอะถึงขั้นทะลุหลักล้านไปแล้วตอนนี้นี่ยังไม่รวมถึงหน่วยงานราชการที่ต้องใช้ตัวสารในการทดลองงานด้วย เด็กๆเยาวชนอีกตั้งเยอะแยะมากมายหลายล้านคน นี่ใจคอท่านจะดูดายปล่อยให้ประชาชนเยาวชนตายลงไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะอ๋อใช่แล้ว ถูกต้องเลยน้องเศกให้มันตายเลยสุมันมีความหักเนี่ยให้มันตายลงกันเนี่ยเดี๋ยว ไม่ใช่ละสเตทแมนพอได้ฟังคำพูดของท่านเช่นนั้น พวกเขาก็ไม่นิ่งดูดายปล่อยให้คนเป็นล้านต้องตายลงไปอยู่แล้ว เพราะถ้า Kingsman กับ Statesman ไม่ทำอะไรเลย ผู้คนหลายล้านต้องตาย เจ้าหญิงทิวดี้กับสายลับเตกิล่าก็จะต้องตายตามลงไปด้วย ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่เอ็กซี่กับแชมเปญจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเป็นอย่างแน่นอน หลังจากที่ทางสเตทแมนได้ข้อมูลจากคาร่าเรื่องจะไปรับยาถอนพิษกับชาลีที่อิตาลีแชมเปญเขาก็เลยส่งวิสกี้และสายลับกาลฮัต2คนบุกไปที่นั่น เพื่อไปเอายาถอนพิษมาเป็นตัวอย่างสำหรับผลิตมันขึ้น ก็คือขอแค่มีตัวอย่างยาถอนพิษปัญหาโลกแตกที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ มันก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นพอกลุ่มสายลับมาถึงและแทรกซึมเข้ามาในแลบที่อิตาลีได้ ถึงแม้เอ็กซี่จะเล่นละครแกล้งเป็นคนอื่น และสามารถฉกยามาได้ขวดหนึ่งก็จริง แต่ในทันทีที่คาร่าและชาลีจะเอกับเอ็กซี่เข้าเอ็กซี่กับวิสกี้ของเราพวกเขาก็งานเข้าจนได้ และแถมก่อนชิ่งเอ็กซี่มันก็ยังยั่วโมโหชาลีอีกด้วย บอกคาร่ากับฉันน่ะที่งานเทศกาลคอนเสิร์ตเราสองคนสนุกม่วนซื่นกันมากๆเลยนะชาลีนะ ไอชาลีพอรู้เช่นนั้นมันก็โกรธนะสิครับ รีบไล่ตามสองสายลับเพื่อหวังจะแก้แค้นแบบสุดๆไปเลย ส่วนแฮร์รี่ที่ยังไม่100%เขาก็ยังคงมีปัญหากับการใช้อุปกรณ์อยู่นะ สุดท้ายก็จับเอาถังดับเพลิงนี่แหละมาฟาดศัตรูเข้าให้มันก็ง่ายดี แฮร์รี่พยายามที่จะนำเพื่อนร่วมงานทั้งสองออกมาจากแลบลับของป๊อปปี้ให้ได้ แต่ชาลีที่ก็ควบคุมกระสวยเหมือนกัน เขาก็ไม่ปล่อยให้สองสายลับรอดไปง่ายๆอยู่แล้ว ในขณะที่เอ็กซี่กับวิสกี้พวกเขากำลังจะแย่ ท้ายสุดแล้วด้วยความเก่งกาจรวมถึงอุปกรณ์ที่มีอย่างแส้ไฟฟ้าอันนี้ ส่งผลทำให้พวกเขาทั้งสองสามารถหาทางเอาตัวรอดจากเนื้อมือของชาลีนั้นมาจนได้ แล้วหลังจากนั้นพอทุกคนมาพบกันที่จุดนัดพบตามแผน การที่คนของป๊อปปี้บุกมากระทันหัน วิสกี้ที่กะจะปกป้องเพื่อนร่วมงาน เขาก็ดันทำขวดยาถอนพิษในมือของเอ็กซี่แตกครับ ความชุลมุนวุ่นวายได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ หลังจากที่สายลับวิสกี้ออกไปจัดการบู๊แหลกสแลกขาดกับลูกน้องของป๊อปปี้ชุดแรก แฮร์รี่ที่เหมือนจะรู้ว่าวิสกี้จะต้องหักหลัง เขาก็ยิงแสกหน้าวิสกี้เข้าให้อย่างไม่ลังเลเลย ส่งผลทำให้เอ็กซี่ที่คิดว่าแฮร์รี่ยังไม่หายดี ผิดหวังแถมด่าแฮร์รี่ในการกระทำของเขา อารมณ์แบบมึงเป็นบ้าอะไรวะ อยู่ๆมายิงทีมเดียวกันมึงบ้าเปล่าวะเนี่ย โชคยังดีครับที่หมวกของวิสกี้มีอัลฟาเจลติดหมวกมาด้วย แฮร์รี่พยายามอธิบายถึง sense ของเขากับเพื่อนร่วมงานอย่างเอ็กซี่ บอกวิสกี้เนี่ยเขาได้เผยธาตุแท้ของเขาออกมาแล้ว วิสกี้เนี่ยเขาจงใจทำขวดยาแตก นายควรจะขอบคุณฉันที่เราสองคนยังรอดกันอยู่ตอนนี้ ส่วนทางด้านชาลีที่ยังเจ็บใจเอ็กซี่ไม่หาย ชาลีเขาก็ระเบิดแลบยารวมถึงแฟนสาวของเขาที่อยู่ในนั้นทิ้งไปอย่างไม่ลังเลครับ หลังจากที่เอ็กซี่นำร่างของวิสกี้กลับมาที่ฐานสเตทแมนได้ แฮร์รี่เขาก็ได้สารภาพกับเมอร์ลินทุกอย่างไปว่าตนนี่แหละที่เป็นคนยิงวิสกี้ไม่ใช่ศัตรูยิงอย่างที่เอ็กซี่เอ่ยอ้าง เขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเราแน่ๆเมอร์ลิน นั่นเป็นเหตุผลที่ผมจำเป็นต้องจัดการกับเขา และแน่นอนแฮร์รี่ไม่ได้ป่วยหรือรักษาอาการหลงลืมไม่หายแต่อย่างใดนะ ทันทีที่เอ็กซี่บอกข้อมูลที่ได้มาเพิ่มเติมกับเมอร์ลิน จนรู้ว่าที่กบดานของป๊อปปี้อยู่ที่กัมพูชาเข้า ทีมงาน Kingsman ทุกคนทั้งเมอร์ลินแฮร์รี่และเอ็กซี่พวกเขาก็รีบบินไปที่ฐานนั้นอย่างรวดเร็วครับ เพราะถ้าไม่รีบนำยาถอนพิษมาแจกจ่ายให้กับประชาชนทุกคนที่ติดเชื้อแล้วล่ะก็ รับรองการตายเป็นขโยง มันจะต้องเกิดขึ้นทั่วโลกเป็นแน่ เพราะทางประธานาธิบดีเขาก็กะจะไม่ช่วยผู้คนอยู่แล้วไง นายท่านเขาก็เลยสั่งให้ทหารนำผู้ติดเชื้อมาขังกรงเอาไว้เป็นภูเขาแบบนี้ โดยตัวของนายท่านได้อ้างกับสื่อและประชาชนไปว่า นี่เป็นการกักกันโรคไม่ให้ลุกลามและรอยาถอนพิษที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ แต่ในความเป็นจริงก็คือ ล่อประชาชนมาขังกรงเอาไว้ให้รอความตายนั่นเอง โอ้โห ท่านนี่ชั่วจริงๆ และในระหว่างที่3ทหารเสือกำลังเดินทางเพื่อจะไปถล่มรังของแม่นางป๊อปปี้ ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์สายลับทุกอย่างบนเครื่องบินลำนี้ มันก็มีครบจบทุกอย่างจริงๆครับ ทั้งชุดสูททั้งปืน ทั้งมีดทั้งระเบิด งานนี้ขอบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมันให้สุดๆไปเลย ทางด้านวิสกี้ทันทีที่วิสกี้ฟื้นและจินเจอร์เอลสามารถดึงความทรงจำทั้งหมดของเขากลับคืนมาได้ วิสกี้ที่มีแผนการร้ายแต่ไม่ยอมบอกใคร เขาก็รีบมุ่งไปที่กัมพูชาหวังจะหยุดทั้ง3 Kingsman เอาไว้นั้นให้จงได้ แต่ทันทีที่ Kingsman มาถึงที่ฐานบัญชาการของป๊อปปี้พวกเขาก็ยังไม่ทันได้ทำภารกิจเลยครับ เพราะเนื่องจากเอ็กซี่เขาก็ดันมาเหยียบกับระเบิดเข้า จนเมอร์ลินต้องเสียสละเพื่อจะให้เอ็กซี่ไปทำภารกิจกับแฮร์รี่ต่อได้ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้แฮร์รี่กับเอ็กซี่ต้องเสียเมอร์ลินไปตั้งแต่ตอนแรกเริ่ม ส่งผลทำให้ทั้งเอ็กซี่ทั้งแฮร์รี่ที่โกรธมากๆลุยประจันบานจัดการกับคนของป๊อปปี้ทุกตัวแบบไม่มียั้งและถึงแม้สายลับ Kingsman พวกเขาจะมีจำนวนคนที่น้อยกว่ามากแต่ด้วยทักษะรวมถึงอุปกรณ์ที่เป็นต่อกว่าคนของแม่นางป๊อปปี้มันก็เลยทำให้เอ็กซี่กับแฮร์รี่สามารถฝ่าด่านคนของป๊อปปี้ด่านแรกมาได้อย่างไม่ยากเย็นเลยแล้วหลังจากนั้นทั้งสองสายลับต่างก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของใครของมันต่อครับเอ็กซี่ได้ตามมาจัดการต่อสู้กับชาลีแขนเหล็กเพื่อหวังจะชิงกระเป๋าจ่ายยาถอนพิษใบนี้มาให้ได้ส่วนแฮร์รี่ที่กะจะเค้นถามรหัสผ่านกับคุณน้องป๊อปปี้แฮร์รี่เขาก็ดันมาเจอคุณน้องหมาเหล็กโผล่เข้ามาขัดขวางเอาไว้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าแขนเหล็กของชาลีที่ทรงพลังมากๆมันก็ยากที่เอ็กซี่ของเราจะสามารถเอาชนะชาลีแขนเหล็กไปได้เอ็กซี่ได้ถูกชาลีเล่นงานอัดกระทืบจัดการจนยับไม่ยั้งแต่ก่อนที่เอ็กซี่เขาจะโดนชาลีจัดการไปมากกว่านี้เอ็กซี่เขาก็ได้ใช้นาฬิกาสุดไฮเทคของเขาแฮกแขนกลของชาลีจนสามารถจัดการกับชาลีและฆ่าชาลีเพื่อล้างแค้นแทนทุกคนจนได้ส่วนทางด้านแฮร์รี่หลังจากที่แฮร์รี่สามารถหาทางจัดการกับหมาเหล็กของป๊อปปี้ลงได้ทั้งเอ็กซี่ทั้งแฮร์รี่พวกเขาก็ได้มาจัดการเค้นถามรหัสผ่านกับแม่นางป๊อปปี้นั้นต่อเลยครับโดยการใช้สารเสพติดของป๊อปปี้นี่แหละรีดรหัสผ่านกล่องยาถอนพิษมาจากป๊อปปี้ก็คือเจ้ายาพิษเข็มนี้เนี่ยมันได้ถูกเมอร์ลินปรับแต่งให้ออกฤทธิ์แบบเร็วขึ้นมากๆส่งผลทำให้ป๊อปปี้ยอมคายรหัสผ่านสั่งโดรนก่อนที่ป๊อปปี้จะสิ้นใจตายลงไปเพราะยานรกที่ตนเป็นคนทำขึ้นแต่ทว่าแฮร์รี่เขาก็ยังไม่ทันได้สั่งปล่อยยาถอนพิษเลยนี่สิครับเพราะเจ้าวิสกี้ที่หักหลังมาตั้งแต่แรกมันก็ได้เข้ามาขัดขวางแฮร์รี่เอาไว้ในทันทีทันใดส่วนสาเหตุที่วิสกี้ต้องทำแบบนี้ก็เป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์เองครับก็คือถ้าป๊อปปี้แพ้มันก็จะไม่มีสารเสพติดมาขวางทางแอลกอฮอล์หรือเหล้าสเตทแมนได้หุ้นของสเตทแมนมันก็จะพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคนขายเหล้าอย่างสเตทแมนจะรวยเอารวยเอาถึงแม้ผลประโยชน์ตรงนี้มันจะแลกมาด้วยชีวิตประชาชนหลายล้านคนก็ตามมีหนำซ้ำสายลับอย่างวิสกี้เขาก็ยังนำแค้นส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้อีกด้วยเพราะสาเหตุที่แฟนสาวและลูกในท้องของวิสกี้ต้องตายลงไปในตอนนั้นมันก็เป็นเพราะพวกเขาโดนลูกหลงจากพวกขี้ยานั่นเองใช่แล้วโลกที่ไม่มีพวกขี้ยาเนี่ยมันจะต้องเป็นโลกที่ดีแถมมีแต่สันติแน่ๆใครที่เสพหรือทำผิดกฎหมายพวกมันทุกตัวก็ต้องรับโทษกันไปและแน่นอนทั้งสองสายลับ Kingsman พวกเขาก็ไม่ยอมให้วิสกี้ทำลายกระเป๋าปล่อยโดรนใบนี้อยู่แล้วทั้งสอง Kingsman ได้เข้าต่อสู้ห้ามหันกับสายลับวิสกี้อย่างดุเดือดมากๆถึงแม้สายลับวิสกี้เขาจะมีความเก่งกาจด้านการต่อสู้มากมายถึงเข้าขั้นเทพในท้ายที่สุดวิสกี้ที่โดนรุมเขาก็ต้องพ่ายแพ้และก็ต้องตายด้วยเครื่องบดเนื้อเครื่องนี้ลงไปจนได้หลังจากที่สายลับ Kingsman จัดการกับวิสกี้และสามารถช่วยชีวิตผู้ที่ติดเชื้อหลายร้อยล้านคนบนโลกเอาไว้ได้ประธานาธิบดีตัวแสบคนนี้มันก็ถูกทางประชาชนยึดอำนาจกลับคืนมาครับเมื่อทุกคนได้รู้ความจริงว่าประธานาธิบดีคนนี้จงใจจะให้ผู้คนหลายล้านต้องตายลงไปโดยที่ไม่พยายามหรือไม่ช่วยเหลืออะไรเลยแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ทางองค์กรสเตทแมนพวกเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการหักหลังของวิสกี้นะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยวิสกี้มันก็คิดเองเออเองของมันล้วนๆสเตทแมนได้แต่งตั้งให้จินเจอร์เอลมารับตำแหน่งสายลับวิสกี้เป็นคนต่อไป หลังจากที่ทุกคนทุกฝ่ายได้ช่วยเหลือกันจนสามารถหยุดยั้งแผนการของแม่นางป๊อปปี้เอาไว้ได้เอ็กซี่เขาก็ได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งสายลับกาลฮัตคิงส์แมนและได้เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าหญิงทิวดี้ในฐานะเจ้าชายคนใหม่หรือสามีป้ายแดงที่โคตรจะโชคดีเป็นอย่างมาก ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Kingsman ภาค 2 ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ